พี่จะร้องไห้
ตู้พี่ก็จะร้อง คือเวลาหนูรู้จักอัศนีไหม
ค่ะ เอ้ย
พี่ก็จะร้องไห้เวลาพี่อ่ะพี่ป้อมอ่ะคอนเสิร์ต GOT7 ของหนูตรงเนี้ย มันมีค่าที่สุดเลยเพราะตาดี
ได้ เพราะว่าแบบหนูไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าหนูใช้ตามองปกติ
แต่อยาก
ที่ไปคอนหนูต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วค่อยดูเพราะหนูมองไม่ค่อยเห็น
คือเนี่ยเขาตื่นเต้นเหมือนกันนี่แหละหนูมันคือมุมมองใหม่
ใช่ค่ะ
คือ น้องทุกคนเลยบอกอาจารย์แต่ก่อนอ่ะก่อนหนูทำมาหนูไปดูคอนอ่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แต่แบบเบลอร์เบลอ
อันนี้คือแบบว่าทะลุไปเลยอ่ะ
ใช่แบบไม่ได้จับโทรศัพท์เลยแบบดูด้วยตาเปล่า
โอ้
ใช่
ตายแล้วเราอยากมีอะไรเป็น GOT7 ให้เอาอันนี้แทนก็แล้วกันเคยได้กระเป๋าสีนี้ยัง
GOT7 สีเขียวใช่ไหมคะ
เคยได้ยังสีเขียว
ยังค่ะ
ไม่เคย
สี
งั้นหนู
สีสีแล้วก็สี
คนนี้
เก็บทุกสี
หนูเบื่อยังเนี่ย
ยังค่ะเพราะหนูใช้
หนูใช้ด้วย
ขอบคุณนะ
อันนี้สีนี้แบบ